วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ปรินเตอร์ครับ Brother นะครับในตระกูล T420 นะครับหรือ Ink ต่างๆนะครับที่เป็น Brother นะครับวันนี้ผมมีผลการทดสอบมาแล้วนะครับว่าสามารถใช้กับ Print Server NP330NW ได้นะครับ ลักษณะการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันครับ
เครื่องปริ้นตัวนี้เป็น Brother DCP T420W นะครับ ผมเพิ่งปริ้นมาจากตัว Print Server นะครับ ที่ทำการทดสอบนะครับ Driver Copy 1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน Driver Copy 1 กันนะครับ จะสังเกตตัวพอร์ตนะครับ เป็นพอร์ต IP 10.10.10.118 นะครับ ซึ่ง IP ตัวนี้เนี่ยถูก create มาจากตัวโปรแกรมของตัว Print Server นะครับ ซึ่งมัน create มาแบบ auto นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้างานลูกค้านะครับนี่ครับ มาทดสอบให้เห็นนะครับว่า Brother T20W นะครับ ที่เชื่อมต่ออยู่นี่ครับ IP address ที่เขาแจกมาเป็น auto นะครับ118 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อไม่ยากครับ มีต่อสายไฟนะครับ USB เชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นโดยตรงนะครับ แล้วก็สายแลนนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับตัวเราเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะ print server ผ่านระบบแลนได้ทุก PC นะครับ ที่ในห้องนี้มีทั้งหมด 3 เครื่องนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆที่สนใจนะครับ Print Server นะครับ NP330NW นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกันมาได้นะครับ ผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ